รถ Honda Freed นะคะ 1.5 SE นะคะ ปี 2012.2013 นั่นเองนะคะ ลงล้อแม็กมาแล้วนะคะ เอาไปแต่งซิ่งสวยๆนะคะ เป็นล้อ TE 37 นะคะ จะบอกว่าคันนี้อัตราเร่งดีมากเลยอะ โคตรพุ่ง อุ้ยโคตรขออภัยค่ะ <laughs> คือชอบดู feeling นี้พุ่งมาก นี่ แรงนะแก ถ้าใครดูมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลดไปเลย 55,000 บาท 55,000 บาทนะคะ เฉพาะคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับไอรีนรีวิวนะคะ วันนี้ไอรีนนะคะก็อยู่กับรถ 6 ที่นั่งนะคะ ก็คือรถ Honda Freed นะคะ 1.5 SE นะคะ ปี 2012.2013 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถ 6 ที่นั่งคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะได้กระจังหน้านะคะ แบบโครเมียมนะคะแบบ 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เรียบหรูนะคะ เป็นขนาดแบบว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะ เป็นรถครอบครัวที่อาจจะแบบเหมาะกับคนที่มีครอบครัวเล็กๆนะคะ ก็นั่งได้ถึง 6 คนเลยนะคะ เดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปเนี่ยก็ได้ลงเขาเรียกอะไรอะลงล้อแม็กมาแล้วนะคะ เอาไปแต่งซิ่งสวยๆนะคะ เป็นล้อ TE 37 นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 195 55 R15 นะคะ ได้ล้อ TE 37 แล้วก็เดี๋ยวนะ ได้ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 27 ด้วยนะคะ ได้ไปนี่คือได้ทั้งแม็กได้ทั้งยางใหม่นะคะ ใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวขึ้นมาด้านบนนะคะสำหรับแก้มด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะติดมาตรงแก้มด้านข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนี่นะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาแบบนี้นะคะ มือจับของรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวนะคะ กับตัวรถเลย เป็นสีขาวนะคะ ขาวมุกแบบนี้นะคะ ก็เป็นสีขาวมุกเลยนะคะ นี่นะคะ ไล่มาและที่สำคัญนะคะสำหรับ Honda Freed ได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะคะ นะคะ รถราคาเท่านี้นะคะ เล็กๆขนาดนี้ได้ถึง แล้วก็ได้ออปชั่นเช่นประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ด้วย เรามาแกะตรงนี้ให้ดูกันคร่าวๆนิดนึงนะคะสำหรับรอยอาร์คจะบอกว่าคันนี้ไม่เคยรื้อมาแกะเลยนะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย อาจจะเขอะนิดนึงนะคะ จะบอกว่านี่นั่งสบายมาก นั่งถ่ายรูปก็ได้นะเอาไปออกทริปอะไรแบบนี้นะคะแต่ขออนุญาตปิดกันนิดนึงนะคะ ดึงทีเดียวนะคะ เขาก็จะปิดมาแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เรียบหรูดูแพงนะคะ กับราคาแค่ไม่เท่าไหร่เองไล่มากันถึงด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ นะคะด้านหลังนะคะก็จะได้เป็นโลโก้นะคะโลโก้ Freed นะคะที่เป็นโครเมียมโลโก้ฮอนด้านะคะแล้วก็คาดนะคะโครเมียมนะคะเหนือกรอบป้ายทะเบียนแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ2จุดด้านซ้ายและขวานะคะแล้วก็กล้องนะคะกล้องถอย1จุดนะคะอยู่ตรงนี้เลย สำหรับด้านเดี๋ยวไอรินเปิดให้ดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่ดึงขึ้นเบาๆสบายๆนะคะมีโช้คอัพรองรับนะคะไม่ผ่อนช่วยผ่อนแรงเนาะไม่ต้องกลัวว่า ยกกันลำบากแบบนี้นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าจะมองเห็นไหมจะมี6ที่นั่งนะคะคู่หน้า2กลาง2นะคะด้านหลัง2นะคะก็จะเป็นรางใครรางมันแล้วด้านหลังนะคะสามารถพับยกเก็บนะคะเหมือนพวกรถ เขาเรียกอะไร SUV ใหญ่ๆในบางค่ายเลยนะคะก็คือสามารถเก็บเป็นเขาเรียกเราไว้สัมภาระได้ไม่ว่าลูกค้าที่จะแบบอาจจะเอาไปขายของหรือมีน้องเล็กอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเหมาะกับครอบครัวเล็กๆก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไล่ไปดูด้านข้าง body แล้วก็เครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะไปค่ะ นี่ก็จะปิดตรงนี้เลย คันนี้นะคะก็สามารถเติมน้ำมันเบนซินได้ทุกชนิดเหมือนกันแล้วก็รองรับน้ำมันพลังงานทางเลือก E85 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ไล่มาดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเปิดประตูให้ดูนิดนึง นี่นะคะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะสามารถล็อกได้จากทางด้านในนะคะแล้วก็สไลด์ได้ทั้งสองฝั่งเลย ถือว่ารถราคาแค่400,000 กว่าบาทเนี่ย ได้ออปชั่นขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวเลยนะคะดีกว่าไปซื้อรถที่บางค่ายที่ราคาแพงกว่านี้นะคะหรือว่าสูงกว่านี้หรือว่าบางท่านที่มีงบประมาณนะคะคิดว่าจะดูรถประมาณเท่านี้นะคะเป็นรถครอบครัวคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้คุณลูกค้าลองไปตัดสินใจดูเนาะ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ นี่นะคะด้านข้างก็เหมือนกันจะเป็นแบบนี้ เลยนะคะ ลองดูร่องรอยต่างๆนะคะ คันนี้นะคะก็ถือว่าได้รถที่ บอดี้สวยเลยทีเดียวเลยนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นเลขเพจนะคะก็คือรหัสตัวถังนี่รหัสตัวถังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตึ้งตึ้งตึ้งจะต้องตรงกันหมดนะคะนี่จะเป็นเลขรหัสเครื่องยนต์ สำหรับคันนี้นะคะรหัสเครื่องยนต์ของเขาก็คือ L15 นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะตัวเดียวกับ Honda Jazz หรือว่า Honda City นั่นเองนะคะ พูดถึงเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ของด้านหน้าห้องเขาเรียกอะไรเครื่องยนต์กันแล้วเนาะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซินนะคะ4สูบนะคะ16 วาล์วนะคะรหัสเครื่องยนต์ก็คือ L15 นะคะขนาด 1,497 ซีซี 118 แรงม้านะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวนะคะกับรถ Honda Jazz แล้วก็ Honda City เลยนะคะก็คือให้ความประหยัดนะคะแล้วก็ให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไรอัตราเร่งที่แบบเร็วเดี๋ยวอาจจะลองขับให้ดูนะคะมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงคันนี้นะคะได้แบตเตอรี่ ได้แบตเตอรี่เดือน 6 ปี 64 ได้แบตใหม่เลยนะจ๊ะเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ
Okay.
นี่นะคะ เครื่องยนต์โดยรวมก็ประหยัดอยู่แล้วค่ะเป็น iVTEC แล้วนะคะก็คือใช้ได้แบบ ถือว่าประหยัดไม่ว่าจะใช้ในเมืองออกต่างจังหวัดหรือว่า สำหรับเนี่ยตอนนี้เขาก็จะมีกลุ่มนิยมเฉพาะใช่ไหม Honda Freed ก็คือจะเอาไปแต่งกันส่วนใหญ่นะตอนนี้ถือว่า น่ารักดีเห็นนะคะในกลุ่มแล้วก็หนึ่งได้ความประหยัดแล้วก็ได้ถึง6ที่นั่งนะคะออกต่างจังหวัดก็มันก็ไม่ได้อืดอะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูกันเรื่องราคาโปรโมชั่นของเจ้า Honda Freed คันนี้นะคะเดี๋ยวไอรีนพามาดูในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะเป็น Honda Freed 1.5 SE นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่ปุ่มมันอาจจะล็อกๆจางๆนิดนึงนะคะแล้วก็มีรูกุญแจให้เราไขแบบนี้ขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะคะ นี่นะคะสตาร์ท นะคะอย่างที่เห็นด้านหน้าปัดนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 120,382 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกระดับ ความเร็วของรอบใช่ไหมความเร็วรอบนะคะคันนี้ก็จะเป็นช่วงกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็จะเป็นถังน้ำมันทางด้านขวามือส่วนตัวเลขไมล์เนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะก็สามารถ แท็บนะคะเพื่อดูเขาเรียกอะไรอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะคะว่าตอนนี้วิ่งกี่กิโลลิตรแล้วก็สามารถดูได้จากด้านนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะภายในของเขานะคะจะเป็นสี two-tone two-tone ยังไงนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะสลับกับสีเบจนะคะทางด้านหลังคาแล้วก็ บางจุดนะคะที่เขาตัดมาเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ภายในห้องโดยสารสำหรับคันนี้นะคะก็ถือว่ารถกี่ปีล่ะจดปี 2013 ไล่มา 8 ปีแล้วนะคะปีนี้ปี 2021 ถือว่า ใหม่มากๆเลยนะคะถือว่าเราก็เป็นรถที่น่าใช้ดูเบาะเนี่ยเบาะหนังเนี่ยของเขาเนี่ยยังแบบ แทบจะไม่มีร่องรอยเลยอะ คันนี้ใหม่จริงๆนะ ใหม่ เบาะสะอาดมากดูนะคะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของ Honda Freed เนี่ย ตัวส่วนตัวไอรีนเองนะลินชอบเนี่ยที่พักแขนของเขาแบบนี้คือเขาถ้าออกแบบมาไม่เหมือนใคร ออกแบบมาไม่เหมือนกับรถที่เป็น SUV หรือว่า เขาเรียกอะไรอะที่เป็นแบบเนี้ยจะไม่ได้ออกแบบมาแบบนี้นะคะ ก็คือชอบส่วนตัวเพราะว่ามันถนัดดีนะคะ เป็นความชอบของตัวเองนะ อันนี้ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ อ่ะ ไล่มาดูกันดีกว่าสำหรับคอนโซลคันนี้นะคะ คอนโซลของเขาจะเป็นออกแบบมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้ทัศนวิสัยค่อนข้างเขาเรียกอะไรกว้างยาวนิดนึง ลักษณะกระจกของเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างคล้ายๆรถ Honda Jazz เนาะที่เป็นแบบ หน้ายาวหน่อยนะคะ กระจกยาวหน่อยเนาะ นี่นะคะแล้วก็เป็นหน้าปัดแบบนี้นะคะ ไล่มานะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย Honda 3 ก้านแบบนี้ นะคะ ซ้ายขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่ปัดน้ำฝนกลับไปเดียว <laughs> นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะ เป็นปรับกระจกต่างๆนะคะ ปรับกระจกนะคะ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าแบบนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สามารถปรับนะคะ LR ต่างๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเล่นกันนิดนึง on นะคะ เราลองกด นี่นะคะ สามารถสั่งเปิดประตูได้จากด้านนี้เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวลองปิด นี่นะคะ โดยที่สั่งได้ทั้งเขาเรียกอะไรคนขับ นะคะ เปิดทั้งได้ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ควบคุมได้จากตรงนี้นะ ถัดมานะคะด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรล็อกกระจกนะคะแล้วก็จะเป็น central lock ต่างๆนะ สามารถกดได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานแล้วก็ปรับออโต้ด้านคนขับนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ไล่มาคันนี้นะคะ มีไมค์เห็นไหมมีไมค์มาด้วย ก็สามารถรับโทรศัพท์นะคะ คุยโทรศัพท์ผ่านไมค์ตัวนี้ได้เลย เชื่อมต่อเข้ากับบลูทูธทางด้านหน้าจอนะคะ แล้วก็ มันจะคุยชัดกว่าถนัดกว่า แล้วก็ลดป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ก็สามารถกดรับนะคะ แล้วก็พูดผ่านไมค์นี้ได้เลยนะคะ ไล่มาถึงพูดถึงหน้าจอแล้วอันนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ Pioneer นะคะ ที่สามารถ เดี๋ยวดูนะ สามารถนะคะเชื่อมต่อกับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนะกดก่อนนี่นะคะ โหมดต่างๆเลยค่ะ วิทยุนะคะ CD นะคะ USB นะคะ Bluetooth AUX นะคะ แล้วก็ Camera View ทำไมถึงมี Camera View เพราะว่าคันนี้มีกล้องหลังนะคะ ในเมื่อลูกค้าใส่เกียร์ R สมมุติลูกค้าใส่เกียร์ R หน้าจอนะคะจะตัดไปสู่กล้องหลังทันทีอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เย็นมากแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถให้เรานะคะ ช่วยเขาเรียกอะไรเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยหลังจอดในที่แบบชิดๆนะคะ หรือในที่มืดก็มีกล้องมาช่วยได้อีก ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ไล่มาจากหน้าจอนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นเกียร์ก็เขาออกแบบมาคล้ายๆ แบบรถตู้เนาะ มีความคล้ายรถตู้นะสำหรับส่วนตัวลินว่านี่นะคะ ก็มีเกียร์ตามลำดับนี้เลยค่ะ PRND 21แบบนี้เลย เหมือนเกียร์ Honda ทั่วไปเลยนะคะ เหมือนเกียร์ Honda Jazz Honda City เลยแบบนั้นเลยนะคะสำหรับแอร์นะคะคันนี้นะคะเขาได้เป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะคะ เป็นแอร์แบบออโต้แล้วนี่นะคะ สามารถปรับเพิ่มลดแรงลมนะคะ เพิ่มอุณหภูมินะคะ ปรับได้แบบนี้เลยนะคะ มีการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ปุ่ม AC นะคะนี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ คันนี้นะคะ จะมีช่องวางแก้วนะคะ มาให้1ช่องแบบนี้นะคะ ไล่ลงมาค่ะ จะมีช่อง power outlet นะคะ 12 โวลต์ 1 ช่องด้านนี้ และมี USB 1 พอร์ตอยู่ด้านล่างนะคะ พร้อมที่วางก็อาจจะวางโทรศัพท์ หรือถ้าไม่สะดวกวางนี้ก็วางนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็มีที่วางนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับโดยส่วนตัวคันนี้นะคะ ไอรีนชอบ เพราะว่าหนึ่งมันได้เขาเรียกอะไรอะ หลายที่นั่ง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบมีลูกเล็กนะคะ หรือว่าขายของหรือว่าชอบเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ ออกทริป ก็สามารถเก็บพวกของได้เยอะเลยนะคะ กับรถเครื่อง1,500ราคาแค่ 400,000 กว่าบาทเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว เดี๋ยวเรานะคะพาคุณผู้ชมลองไปนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่า feeling จะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดจากด้านในเลยด้วยกัน นี่นะคะหลังจากขึ้นมาดึงทีเดียวนะคะเขาก็จะสไลด์ปิดไฟฟ้าแบบนี้เลย ลูกค้าอาจจะกดล็อกเผื่อแบบมีน้องๆตัวเล็กๆก็กดล็อกได้นะคะ แล้วก็เป็นคนควบคุมเองนะคะ อ่ะเราเข้ามาอยู่ภายในเขาเรียกอะไรห้องโดยสาร แล้วนะคะ ก็คือตอนกลางนะคะ นี่จะมีทั้งหมด 6 ที่นั่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งที่ 3 ที่ 4 แล้วก็มีที่ 5 ที่ 6 ซึ่งอันเนี้ย สาธิตก็คือพับเบาะห้อยให้ดูด้านหนึ่งแล้วก็พับแบบนี้ให้ดูด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้เห็นว่ามันสามารถเก็บยังไงได้บ้างนะคะ ก็ โดยรวมที่นั่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่แบบนี้ สามารถเอาลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย ก็ไม่ได้แคบนะ อันนี้ติดแล้วเพราะว่าติดอันเนี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ยปรับมาติดแล้ว เพราะว่าติดอันนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าแบบว่า มันปรับเอนได้อีกเดี๋ยวรีไปนั่งฝั่งหนูให้ดูนะคะ อันเนี้ยให้ดูว่า legroom มันก็เหลือ headroom นี่คือกว้างมากเลย จะบอกว่าข้างบนอ่ะเหลือเยอะเหลือเยอะมากๆนะสำหรับ Honda Freed คันนี้นะคะ เดี๋ยวไปนั่งฝั่งนี้ให้ดู ลองปรับให้ดูนะคะ ออกต่างจังหวัด ขออนุญาตนอนก่อนนะคะ <laughs> นี่สมมติไม่มีคนด้านหลังหรือเก็บของนะคะ ก็นอนยิงยาวตีตั๋วยาวไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับรถแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ฟังกันมาทั้งหมดแล้วนะคะ เราไปสรุปราคาโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ก่อนเราจะไปดูราคานะคะ เราก็มาลอง test ได้กันนิดนึงนะจะบอกว่าคันนี้อัตราเร่งดีมากเลยอะ โคตรพุ่ง อุ้ยโคตรขออภัยค่ะ <laughs> คือชอบดู feeling หนูพุ่งมาก นี่ แรงนะแก ส่วนตัวชอบค่ะ สำหรับคันนี้นะ เนี่ย หุยก็ feeling ขับสนุกนะ ขับสนุกอยู่นะ เนี่ย คันนี้ดีอุ้ยอัตราเร่งดีมากเลยอะไม่อืดตอนแรกคิดว่า รถเครื่อง1,500ใช่ไหมคะ body แบบ body ฟรีดอะค่อนข้างใหญ่นะคิดว่ามันจะอืดนะคะก็ไม่อืดเลยเนี่ย อัตราเร่งดีมากเลยอะ เขาเรียกอะไรรอบต้นเนาะรอบต้นใช่ไหมดีมากเลยค่ะใช่เนี่ย เบรกอยู่ คันนี้ชอบโดยส่วนตัวชอบนะคะ อ่ะก็ทดลองขับให้ดูกันคร่าวๆแบบนี้นะคะใครที่สนใจก็เข้ามาที่โชว์รูมของเรานะคะลองมาทดลองขับกันได้นะสำหรับ Honda Freed คันนี้หรือใครที่ตามหาอยู่นะคะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวนะคะ ไปค่ะ ไปดูราคากันจริงๆนะ <laughs> ไปค่ะ ค่ะเราก็พากันดู body เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในเครื่องยนต์แล้วก็พาทดลองขับกันนะคะอันนี้เรามาสรุปราคากันดีกว่าคันนี้นะคะทวนกันอีกครั้งนะคะเป็น Honda Freed นะคะ 1.5 SE นะคะปี 2012 จดปี 2013 สีขาวนะคะเลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรนะคันนี้นะคะเจ้าของรถนะคะอยู่ลำดับที่ 2 นะคะชื่อนี่เป็นบริษัทนี้เลยนะคะขอสงวนปิดไว้นิดนึงนะคะ ราคาเต็มของเขานะคะอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะแต่ถ้าใครดูมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะลดไปเลยค่ะเหลือ 434,000 บาทนะคะลดไปเลย 55,000 บาทนะคะเฉพาะคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ท่านนี้นะคะ ได้รถนะคะได้ยางใหม่นะคะแบตใหม่ลูกค้าก็สามารถใช้ไปได้อีกยาวๆเลยนะคะแล้วก็ได้รถครอบครัว6ที่นั่งนะคะจะผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะในลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วใครนะคะที่ดูมาจากคลิปวิดีโอนี้ไอรีนให้ไปอีกโปรโมชั่นหนึ่งขับฟรี 90 วันไปเลยค่ะลูกค้าใช้ไปเลยค่ะ 90 วันแล้วค่อยมาผ่อนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากรถครอบครัว 6 ที่นั่งคันนี้ไว้ด้วยนะคะกับ Honda Freed นะคะ 1.5 SE ปี 2012 จดปี 2013 นะคะกับ Big Car ของเรานะคะใครที่สนใจนะคะหรืออยากดูรถอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือว่า คลิกลิงก์ไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไอรีนนะคะกับ Freed คันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ